ไปวะ อ๋อ อยากกินเกี๊ยวเหรอครับเทวดา โอ้เขามาปลุกกันดีๆโอ้โหอยู่ไสนี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมไปซื้ออุปกรณ์ทำเกี๊ยวกันครับผมไปครับ กินเกี๊ยวเทวดาครับ 안녕하세요. Welcome to Kamfaro สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับผมโป๊ยไก่กันนะครับผม ก็จากเมื่อก่อนนะครับ ไปขออันพรเทวดาเพิ่นเงินผมเบิดได้ตำทั่วมากครับเดี๋ยวครับสาธุ วันนี้เพิ่นมาทวง <laughs> ครับว่าอยากกินเกี๊ยวว่าซั่นเด้ครับผมก็เลยไปหาซื้อของมาเพื่อมื้อหน้าจำเป็น <laughs> ครับ พอแล้วครับ ลงมือกันเลยนะครับ ก็ได้หมูเด้งมาครับเกี๊ยวแล้วก็ต้นหอมนะครับเรามาเตรียมอุปกรณ์การทำเกี๊ยวกันนะครับได้เฮ็ดเกี๊ยวให้เบิ่งครับมื้อนี้ ลุยกันเลย <laughs> โอเคนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ลืมถ่ายวิดีโอนะครับผม ก็หมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมเกี๊ยวแล้วก็เตรียมนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำแบบนึ่งแล้วก็แบบทอดนะครับเอ้ยไม่ใช่ แบบนึ่งแล้วก็แบบต้มนะครับผม เดี๋ยวเตรียมของเตรียมเตาก่อนนะครับ ตอนนี้เราทำไซส์จัมโบ้กันนะครับ หมูก็ได้ที่แล้วครับ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม ก็ เริ่มห่อเกี๊ยวกันเลยนะครับ โอเคครับผม ก็เตรียมของการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็หมูเด้ง500กรัมนะครับก็ได้เกี๊ยว8อันแบบจัมโบ้นะครับให้ถืกใจเทวดาเพิ่นไปเลยครับข้าเพิ่นให้ตำทั่วมา <laughs> ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวทีเดียวไปเตรียมอุปกรณ์หนึ่งก่อนนะครับผม Let's go ครับผม ก็ใส่เกี๊ยวลงไปนะครับก็ตามสูตรเป็นต้องทาน้ำมันก่อนนะครับผมเพื่อไม่ให้เกี๊ยวติดนะครับครับโอเคครับ หาน้ำมันครับคลิปนี้มีถุงมือนะครับคลิปนี้มีถุงมือนะครับผม <laughs> จัดเรียงให้สวยงามนะครับ ก็ผู้ใดสนใจ คนอ้วนก็เฮ็ดให้กินเป็นนะครับผมครับ ครับทนมือทนตีนได้ก็มากครับ <laughs> โอเคครับ Let's go เร่งความเร็วไปที่สูงสุดเลยนะครับผม เดี๋ยวเพิ่นจะถ่าโดนครับ <laughs> ระหว่างนี้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มถ่านะครับผม ใจฉัน เป็นการเฮ็ดกับข้าวที่ทุลักทุเลพอสมควรนะครับผม <laughs> บ่ได้จะเข้าครัวโดนครับ นะครับ ก็น้ำจิ้มนะครับ ตามสูตรครับ น้ำมันหอย น้ำส้มสายชู แล้วก็พริกไทย แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะครับผม ก็ใส่หอมลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะครับผม ขอบคุณแบบท่านผู้ชมได้ด้วยนี่ครับ โอเคครับ น้ำส้มสายชูนะครับ ครับ ประมาณนะครับ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะครับ ชูรสครับ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย นี่ครับผม แจกไปเลยไปเสือ เสือไปไปไป ไปไปครับ แล้วก็กรดไปครับ แล้วก็ใส่ซอสนิดหน่อยครับ ใส่ซอสลงไปครับ ขึ้นมาครับ ใช่ไหมครับ โอเคครับ ใส่ซอสลงไปนะครับ ปลาแล้วมันใส่ละลายน้ำนิดหน่อยครับ น้ำเดี๋ยวก่อนครับ โอเคครับ นี่สีเหลืองครับ สุดยอดครับ ได้แล้วน้ำจิ้มนะครับผม ที่เหลือก็เตรียมจานนะครับผม แล้วก็จัดจานให้น่ากินนะครับ แป๊บนึงครับผม โอเคครับผม ปิดเตากันนะครับ ครับ อาจจะบ่สวยปานใดนะครับ แต่ว่าหอมแฮงครับ จัดจานก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมจะไปครับ อย่าให้ผมได้ยินผู้ใดมาคอมเมนต์ว่าสกปรกด้วยครับ <laughs> น้ำโบกถึงบ้านนี่ด้วยครับผม <laughs> พื้นที่ผมจำกัด <laughs> หอมเจียวครับพอดีใส่กระเทียมเจียวกับอันมันครับใส่แบบเน้นไว้เลยนะครับ แทนแทนแทน ในที่สุดก็เสร็จภารกิจนะครับผม เกี๊ยวหมูเทวดาครับผม <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้อง โอเคครับ จะ ลงมือกินกันเลยนะครับผม ถ้าน้ำจิ้มมะพร้าวผมมีน้ำจิ้มไก่สำรองนะครับผม ลุยกันเลยครับผม ขอจัดโต๊ะแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม จัดโต๊ะจัดจานเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนหูเปลี่ยนตาขึ้นแล้วนะครับผม <laughs> ก็เพิ่งหัดเฮ็ดใหม่นะครับมันก็ยังจะ รกๆอีหยังแน่แต่ว่ามันก็เป็นคอนเซ็ปต์ของช่องเฮาอยู่แล้วครับผม ซกมกเกะกะเงอะงะเงึกงัก ตุบตับบ่ครับ <laughs> อายุตุบตับบ่ครับผม ตุบตับอยู่บ่ครับผม <laughs> ครับอายุตุบตับบ่ครับมอนนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวชิมเกี๊ยวให้เบิ่งเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะถามเอ้ยบ่แม่นสิเดี๋ยวก่อนนะครับผมฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับเทวดา คือว่าอยากกินเกี๊ยวเนาะครับผม ฮัลโหลครับผมที่ให้ตำบักถั่วกินมื้อนั้น เอาถวายคืนเราด้วยครับผม ฮะ โอ้ให้ผมกินเลยบ่ครับผม <laughs> ครับผมผมก็ตั้งใจเฮ็ดขนาดเลยนะครับนี่ อ๋อ โอเคครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับพี่น้องครับเพิ่น missed call มานะครับผมก็ได้คุยกันนิดหน่อยนะครับเพิ่นว่ากินเลยครับอยากหยอกผมซื่อๆว่าซั่นว่าโอ้โหผมก็ตั้งใจว่าซั่นเลยครับผมเอาเป็นว่าบ่เสียเวลาดีกว่านะครับผมซิมให้เพิ่นเบิ่งเลยครับ <laughs> เกี๊ยวหมูเด้งจัมโบ้นะครับผม ลุยเลยนะครับ อืม น่าสตอบ่เบิ่ง แซ่บๆแบบนี้ครับบ่แม่นว่าหย่องเจ้าของนะครับมักก็แซ่บน้ำจิ้มก็แซ่บครับ <laughs> อร่อยกับหมดเครื่องโลเลยนะครับผม <laughs> อืม กินครับ จับเลยครับ บ่มีเพื่อนซื้อขันยำผมมันเกินตัวแล้ว แขวกับพ่อแขวผมใจแขวปลอมนะครับ หมูกับพ่อหมูครับเดียว เข้าใจความรู้สึกมันยิ่งที่เขาแบบต้องดูแลสามีนะครับ เนี่ยก็ นี่มาครับเป็นที่มาครับว่ากินอะไรค่ายบอก จับครับ อุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ดให้นะเฮ็ดถวายอย่างดีนะครับ โอเคครับภารกิจของมือนี่ ยังงามครับ <laughs> มันก็เสร็จภารกิจไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับผม เกี๊ยวพระบิดานะครับผม <laughs> โอ้ขอโทษนะครับ <laughs> ก็กินมูมามกินบ่สุภาพนั่นก็คือคอนเซ็ปต์ของช่องเฮานะครับผมอยากให้ได้อรรถรสอยากให้มีความหิวอร่อยเกิดในระหว่างคลิปที่ดูผมไปนะครับผมก็หากคลิปยังบ่ถูกใจก็อยากให้เข้าใจว่าเป็นการ entertain นะครับพี่น้องก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้นะครับสนับสนุนช่องโปยกายด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็สิหาแนวแซ่บๆแล้วก็ฝึกพัฒนาการไปเรื่อยๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม See you again ครับขอบคุณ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 ครับฮะยังกันนะฮะอ๋อครับผมคลิปหน้าย่างหมูอ๋อโอเคครับโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม